คลิปวิดีโอนี้จะมาสอนวิธีการลง indicator ในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆจะได้ลิงก์จากทางเพจนะครับสำหรับการโหลดกับสำหรับการดาวน์โหลด indicator binary นะครับ เมื่อเราคลิกลิงก์เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอไฟล์ต่างๆนะครับ ก็จะมีวิธีการเทรดนะครับ แล้วก็มีตัว manual ของของตัว binary นะครับ แล้วก็จะมีตัว binary ที่เป็น indicator นะครับ ก็จะเป็น binary dot ด้วย exe ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็คลิกสามจุดทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ นี้ดาวน์โหลดถามว่าเก็บไว้ที่ไหน เราก็เก็บไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป แล้วก็สร้างโฟลเดอร์มาอีกสักหนึ่งอันก็ได้นะครับ ก็คือในที่นี้ผมสร้างคำว่าสร้างโฟลเดอร์ test มาเนาะ แล้วก็เซฟเข้าไปนะครับ พอมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาที่โฟลเดอร์ test ตรงนี้นะครับ ก็จะมี indicator อยู่ในนี้นะครับ นะครับ ก็ binary dot exe นะครับ ก็ copy นะครับ คลิกขวา copy นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะครับ เลือกไฟล์ เลือก Open Data Folder เลือก เอ็ม คิว แอล สี่ แล้วก็เลือกที่ Indicator นะครับ คลิกแล้วก็วางไว้นะครับ ก็จะเห็นว่า Indicator Binary exe เนี่ยมาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดนะครับ แล้วก็มาที่ Navigator นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ คลิก Indicator ตัวไหนก็ได้นะครับ คลิกขวา แล้วก็เลือก Refresh นะครับ พอเรา refresh เสร็จเนี่ย เราลองดูที่โหมด Indicator เนี่ย เราก็จะเห็นตัว Binary ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็เลือกมาหนึ่งคู่เงินนะครับ ลองเปิดดูนะครับ เลือก Time Frame ห้า นาที หนึ่ง นาที หรือ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็เลือก Indicator Binary ตรงนี้ ดับเบิลคลิกไปนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของ Indicator นะครับ มีการตั้งค่านะครับ ตรงนี้ตรง Common เนี่ย เราก็ติ๊กถูกให้หมดเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ Input ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ กดโอเคครับ ถ้าเกิดว่าเอ่อ indicator มันไม่ไม่ไม่ปรากฏนะครับ ให้ลองสวิตช์ที่ time frame เนี่ยนะครับ สวิตช์ไปสวิตช์มานะครับ อ่าแล้วลองเช็คคลิกขวาอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับว่า indicator มันจะหายไปดังนั้นก็คือ เนื่องจากว่าเอ่อ การการใช้ indicator เนี่ยมันมันมีการเรียกดูแท่งเทียนตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราลงโปรแกรมใหม่ๆเนี่ย แท่งเทียนตรงนี้มันกำลังถูกดาวน์โหลดเข้าไปใน ฐานข้อมูลอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ให้ปิดปิดแล้วเปิดใหม่ นะครับ ปิดแล้วเปิดใหม่ แล้วก็ เลือก binary อีกรอบหนึ่งแล้วก็กดโอเคเข้าไปเดี๋ยวนี้ก็จะมาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นในช่วงครั้งแรก ๆ ของการลงโปรแกรมนะครับ ก็จะ ก็จะใช้ได้แล้วนะครับผม โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ